คนเกิดราศีกุมมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2567 ไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดราศีกุม รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดราศีกุมทุกท่าน มีโชคดีจากเรื่องที่คุณเคยภาคเพียรพยายามมาเป็นเวลานานน่าจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญพิเศษ หรือเรียกว่าเป็นเอ็กซ์เพรสในด้านนั้นๆ รวมไปถึงคุณอาจจะโชคดีจากการที่คุณได้รับช่วงกิจการงานที่ครอบครัวคุณทำอยู่ อาจจะได้รับช่วงมา แล้วก็มาสานต่อให้ยิ่งมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ อาจจะหมายถึงอะไรที่คุณมักจะมีความถนัดมักจะมีความคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณก็มักจะได้โอกาสดีๆ จากเรื่องเหล่านั้น การทำอะไรซ้ำๆการทำอะไรเดิมๆการตอกย้ำการยึดมั่นในสิ่งที่คุณเชื่อคุณศรัทธา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆก็ขอให้คนเกิดราศีกุมทุกท่านโชคดีนะครับ